สวัสดีครับผม อยู่กับพ่อบ้าน เล่นเกมอยู่แล้วนะครับ พอดีวันนี้ไปสะดุดตาเกมเกมหนึ่งนะครับ ชื่อเกมว่าชีวิตขอทาน <laughs> โหลดมาแล้วเข้ามาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวงานชั่วคราวเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า อันนี้หน้าแรกเลยนะครับ ผมยังไม่ได้กดเลยนะครับ รับการรายงานวิดีโอรับรางวัลกันแล้วกันนะครับ ตอนที่คุณไม่อยู่ฉันหาเงินได้2บาท ขอเงินหน่อย ผมกดที่กำแพง เฮ้ย หาได้10บาทละ อันนี้ผมจิ้มที่กำแพงรัวๆนะครับ ที่พื้น นี่กดได้อย่างนี้ตลอดเลยนะครับ อันนี้ผมจิ้มที่หน้าจอเฉยๆนะครับทุกคน เอาให้เต็มหลอด อันนี้ผมใช้2นิ้วแล้วนะ ผมเร่งสปีดนิดนึงนะครับ โอ้โห ตอนนี้เรามีเงิน 400แล้วนะครับ โอ้ย ทำไมได้เงินเยอะขนาดนี้พอแล้วมั้งวันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูเมนูข้างล่างหน่อย เมื่อยมือนะครับ อำนาจของขอทานเมนูแรกนะครับ ระดับหัวหน้าขอทาน ค่าใช้จ่าย 10 บวก2คลิก 11 คืออะไรครับ 639 อ๋อ อันนี้ พออัพอันนี้แล้ว เงินเราจะเพิ่มขึ้นจากการคลิกเป็น8บาท โอ้โห คลิกอะ โอ้ นี่เกี่ยวอะไรครับเนี่ย ระดับหัวหน้าขอทาน3แล้วนะครับ ตอนนี้ค่าใช้จ่าย 12 ต่อ8คลิกนะครับ เอาอีก โอ้โห 20,000 เริ่มมี 30,000 แล้วนะครับ รวยเร็วๆนะฮะ อำนาจของขอทาน จะให้ทำอะไรครับเกมนี้ โอ้ย จ้างคนทำงานชั่วคราว <laughs> ค่าใช้จ่าย 10,000 ต่อ1วิอะ ลองดิ เอากดไม่ได้ครับ โอ้โห ค่าใช้จ่าย 10,000 ต่อ1วิ ผมกดไม่ได้นะครับตรงนี้ อสังหาริมทรัพย์นะครับ บ้านเดี่ยว โอ้โห นี่มันหลักร้อยล้านนะครับ นี่หลักร้อยล้านเอาไว้ก่อนนะ อสังหางานศิลปะครับ 200 ล้านล้าน 300 ล้านล้าน พิกัสโซ รูปเหมือนของ <laughs> โดโรบา มุงการหวีดร้องที่น่ารัก ระหว่างนี้กดจิ้มไปด้วยนะครับ มันเป็นเกมอะไรกันครับ เลโอนาร์โด ดาวินชีด้วยนะครับ 40 ล้านล้านล้านเลยนะครับ ความสุขของคนทำงาน การเข้าซื้อ 10 ล้านนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้ออะไรไม่ได้ สินทรัพย์นะครับ สถานะสินทรัพย์0บาท รายการทรัพย์สินอสังหา ไม่มีบ้านเดี่ยว ไม่มีอพาร์ตเมนต์ ไม่มีร้านค้าที่ชั้น1 ไม่มีตึก5ชั้น ไม่มีอะไรเลยนะครับ ซื้อเมือง ซื้อเมืองก็ยังซื้อไม่ได้นะครับ ซื้อดาวเคราะห์ โอ้โห แล้วก็เอาไว้ก่อนครับ เราอยู่บ้านแล้ว รายการ รับยาเสน่ห์ ทองคำ10เท่าต่อคลิกเป็นเวลา บูสเตอร์ทอง กล่องสมบัติ ตู้เสื้อผ้า อ๋อ เรามีเสื้อผ้าด้วย ใส่สูทสิครับ ใส่สูทแล้วรู้สึกว่าไหล่ผายมากขึ้น <laughs> วันนี้คิดว่าจะมีเงิน เอาตามนั้น ใส่สูทนะครับ พื้นหลัง มองดูพระอาทิตย์ตกดินยังขอทานได้ช่างเป็นวันที่พิเศษดีที่เกิดมาที่วันนี้มาสร้างความทรงจำที่สวยงาม เอาเป็น นี่แล้วกันนะครับ เอาเป็นชายหาด ได้ไหม เอาอันเนี้ย เอาเนี้ย กดยังไงวะ สัตว์เลี้ยงก็ยังไม่มีครับ ปิด โอเค ไปต่อครับ โอ้โห สนุกสุดๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเบิ้ลหน่อย 90,000 ละ เราอัพอันนี้ก่อนครับ อันแรก อัพไปเยอะเลยครับ อัพหนักๆ มันอัพไม่เสียค่าอะไรวะเนี่ย เราอัพไปก่อนนะครับ ตอนนี้ โอ้โห คลิกได้ที 2-3 พันแล้วครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปเป็นเศรษฐีกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิก เอาอีก ระดับ 50 จะลองคลิกให้มันสูงๆ แล้วจะซื้ออะไรสักอย่างนึงแล้วกันนะครับ ที่พอจะซื้อได้ ในคลิปเดียวนะครับ การเล่นจิ้มหน้าจอนะครับ 2 นิ้ว โอ้โห นี่อย่าเรียกเราว่าขอทานเลยครับ โอ้โห รวยได้ในไม่กี่นาที โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยบวชชีนะครับ โอ้โห 1,000 ล้านแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องการซื้อของแล้ว ผมต้องการซื้อของนะครับ ไป เดี๋ยว 1,000 ล้านแล้วนะครับ เราไม่ใช่คนธรรมดานะทุกคน โอ้ย เริ่มเมื่อยแล้วนะครับ จ้างคน ใส่เสื้อผ้าเดิมๆเป็นขอทานชั่วคราวหาเงินซื้อเสื้อผ้า ทำไมเหรอเอาอะไรมาตัดสินแฟชั่นไม่เอาใส่หัวไป เอา อะไรวะ เหมือนเราโดนไล่นะเมื่อกี้ <laughs> เราใส่สูทนะครับ ผู้นำด้านแฟชั่น เราอัพให้เขาได้นะครับ เราเอาเขามาทำไมครับเนี่ยทุกคน ทำอะไรให้เราเนี่ย ทำอะไรวะ อัพอีก เขาบอกเราแบบ10จะปลดล็อกจิตรกรได้นะครับ เอาเราปลดล็อกจิตรกรเลยไหม เอา10ไปเลย จิตรกร มา เป็นขอทานชั่วคราวหาเงินซื้อเพ้นท์ทาสี โอ้ คนไม่ดีฉันไม่ทำอย่างนั้น แล้วมันก็มา อะไรของเขาวะ เดี๋ยวเราตอนนี้เรามีเงิน 3,000 ล้านแล้วครับ โอ้โห เรานี่แม่งสุดยอดโคตรเทพเจ้าแห่งความรวยครับ ไปครับ ไปอสังหาแล้วครับ ตอนนี้ผมต้องการบ้านเดี่ยวแล้วนะครับ เท่าไหร่วะ โอ้ย เมื่อยแล้ว เอาอีก 70 มันอัพจากค่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมขออัพไปเรื่อยๆกันแล้วกันครับ ตอนนี้เราเป็นระดับหัวหน้าที่ นี่เป็นเกมที่ฝึกกล้ามเนื้อนิ้วมืออย่างดีเลยนะครับ ผมเมื่อยแล้วนะทุกคน <laughs> ชีวิตขอทานครับ บันทึกอัตโนมัติ เอาไป ไปครับ โอ้โห โอ้โห 3,000 ล้านทุกคน 3,000 ล้านแล้วครับ 5,000 ล้านแล้วนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่ เมื่อกี้ 200 ล้านเหรอ เฮ้ย เราซื้อบ้านเดี่ยวได้แล้วนี่ เรา 8,000 ล้านแล้วนะครับ 9,000 ล้าน 10,000 ล้าน จะเอาบ้านนะ ผมจะเอาบ้านเนี่ย 2 อันแรกครับ เอาให้มันได้กันครับ 20 เหรอ เมื่อยครับ เอาอีก เอาอีก เอาอันนี้อีก ถ้าอย่างนั้นที่รักฉันจะไปทำงานค่ะเดินทางปลอดภัย พ่อฉันด้วยถ้าตามไปได้ไหม หืม พ่อฉันก็อยากดูการทำงานเหมือนกัน ถ้างั้นฉันใช้ ไม่ได้ พ่อทำงานอย่ารบกวนคิดถึงอะ อะไร หืม ถ้างั้นจะให้ดูการทำงานของพ่อคุณโอเคไหม ว้าว ขอบคุณครับพ่อ ตอนนี้คุณควรประพฤติตนเรียบร้อยเมื่ออยู่ใกล้พ่อ เข้าใจแล้วคุณพ่อ ถูกต้อง หลายคนกำลังมาดูดีๆทักษะของพ่อ ใช่ ตื่นเต้นคนเยอะ หืม โอ้พระเจ้าไม่อยากเชื่อเลย ลูกมีความสามารถอย่างมากในการขอทานพระเจ้าผู้อ่อน ใช้ความสามารถของลูกให้ดีและเป็นคนดีต่อโลกทั้งผู้ชาย หลังจากเรื่องฉันพบความสามารถในการขอทานและปีมาที่โลกฉันตัดสินใจก้าวไปข้างหน้าพ่อยังไม่ได้กลับมานะครับ อ่านไม่ชัดเจนขออภัยนะครับ เหมือนว่าพ่อกับลูก ลูกมาดูทำงาน แล้วก็ได้ ลูกขอทานเก่งกว่าพ่อนะครับ พ่อก็เลยหนีไป <laughs> ไปครับ อ๋อ ผมเข้าไปดูในคอมเมนต์ว่าแล้วทำไมถึงต้องการให้มีการ คลิก auto คลิก auto อันเนี้ย ผมเคยไปเจอแอปหนึ่งนะครับ มีแอปพลิเคชันที่ทำได้อยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจชื่อนะ auto click อะไรสักอย่างหนึ่งครับ ผมเคยเล่นอยู่ นะครับ สามารถคลิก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 ที่หน้าจอได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช้กับเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับ ไปลองกันดูนะครับ ลองไปหาดูนะ นี่เราจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนครับทุกคน สิ้นสุดที่นิ้วล็อกนะครับผมว่า ผมอัพจิตรกรแล้วผมซื้อล็อกเกอร์มากีตาร์ดูเก่าทำงานขอทานชั่วคราวซื้อกีตาร์ใหม่ไหม <laughs> ก่อนที่จะโดนกีตาร์เก่าตีใส่หัวไปซะเราเป็นขอทานเราไปจ้างมือกีตาร์ครับเราไปจ้างล็อกเกอร์นะ เรานี่มันไม่ใช่ขอทานที่ธรรมดาจริงๆนะครับทุกคน อสังหาริมทรัพย์บ้านผมยังไม่ได้ครับ200,000 ล้านนะฮะ เรามัน28,000 ล้านแล้วอ่ะมันทำไมเราสร้างไม่ได้อ่ะ งานศิลปะนะ700 ล้าน อ๋อ700 ล้านล้าน200 ล้าน ผมยัง ปลดล็อก30ความสุขของคนในแฟชั่น ถ้าบรรลุเรื่องประสิทธิภาพหัวหน้าขอทานสูงขึ้น โอเค30 30เขาบอก30ตังค์หมดเหรอ โอ๊ยทำนาทีละ17 ล้านแล้วเหรอ10 28 วิอะไรวะเนี่ยโอ้ย เกมนี้ทำมาเพื่ออะไรครับ <laughs> เกมนี้ทำมาเพื่ออะไรครับเนี่ย เฮ้ยตัน เอากด3นิ้วก็ได้นะครับทุกคนโอ้โหผมกด3นิ้วแล้วนะครับตอนนี้ หน้าจอสั่นงึกๆเลยครับ ตอนนี้ขนลุกไปทั้งตัวแล้วครับ เมื่อยครับ แต่ด้วยความเทพโอ้ย สินทรัพย์ครับตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะฮะเราซื้อเมืองซื้อดาวเคราะห์รายการการเกิดใหม่ โอ้ยพอไม่อ่านนะครับ คือเราต้องกด ให้มันทำงานอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่า คนลูกจ้างเรา เขาก็มีค่าเวลาที่เราต้องจ่ายด้านบนครับ เฮ้ย อยู่ดีๆมันก็มีเสียงเพลงครับ ผมดีดตั้งนานเพิ่งได้ยินเสียง เล่นเป็นกี่เพลงมาอัพไปดิ มาเอานักเปียโนมา ทำงานขอทานชั่วคราวซื้อเปียโนใหม่ไหม ไม่ว่าหิวแค่ไหนฉันก็เป็นขอทานไม่ได้ ยิ่งอ่านนานมันยิ่งลดตังค์ครับ นี่เราจ้างเขามาทำไมครับทุกคน <laughs> บอกผมทีที่ มาแล้วนักเปียโนมาแล้ว ตอนนี้เรา265นะครับ โอ้โห เกมอะไรครับเนี่ยเล่นไม่มีเบื่อเลยนะครับ ผมอยากได้บ้านผมขอบ้านสักหลังหนึ่งนะครับ ผมขอบ้านแบบ ดูนะครับเอาจริงเลยครับ 23,000 ล้านครับ ผมอยากได้บ้านเดียวครับผมได้บ้านเดียวผมจะไปแล้ว ผมจะเล่นกีตาร์ผมจะร้องไห้นะดูหน้าดิ มันเศร้าเหลือเกิน เมื่อยครับเมื่อยครับ เมื่อยครับผมกลัวทุกคนเวียนหัวด้วยเพราะว่ามันสั่น เปียโนมาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยฟังเสียง ทำงานขอทานชีวิตเราซื้อชุดบอลใหม่ใส่หัวไปฉันยุ่งฉันไม่มีเวลาทำเรื่องนะ ตอนนี้เราไม่เดียวดายนะครับมีทั้งนักจิตรกรนะฮะนักแฟชั่นนะครับบล็อกเกอร์นักเปียโนนักฟุตบอลนะครับ โอ้โห แต่คนเล่นนานๆเขาซื้อดาวเคราะห์ได้นี่ โคตรเทพเลยนะครับทุกคน เอาเป็นชุดนี้มั้ง เมื่อคุณสวมหมวกคันจำวลีหนึ่งได้มีอายุไม่ถึง1,000 ปี กังวลประมาณ100 ปีแล้วเกิดใหม่อะไรผมก็ ไม่ค่อยเข้า คำแปลไม่ค่อยนี่เหมือนกันนะ โอ้สดชื่น มาอยู่ตรงนี้กันเปลี่ยนฉากหลังกันบ้างครับเรา36,000 ล้าน 41,000 ล้านนะครับ 43,000 ล้าน 44,000 ล้าน 45,000 ล้าน 46
Bright is the ring of words when the right man rings them. Fair the fall of songs when the singer sings them. Still they are caroled and said On wings they are carried.
คนเล่นเป็นน่าจะสนุกนะผมว่า ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ละมั้งครับผมว่านะ ผมก็มารีวิวประมาณนี้แล้วกันนะผมไม่ไหวแล้ว ผมคงซื้อบ้านให้ทุกท่านดูไม่ไหวในคลิปเดียวนะครับ นะฮะ ล็อกไปแล้วครับนิ้วผมล็อกไปแล้วครับกี่นาทีแล้วเนี่ย15 นาทีนะครับโอเคนะครับอย่างสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวจะเวียนหัวกันไปก่อนนะฮะ เอาดูหลักๆมันจิ้มหน้าจอเลยครับแล้วก็เก็บตังค์ซื้ออะไรไปเงี้ยให้ตัวเองมีสินทรัพย์ทรัพย์สินนะแต่ผมอยากดูบ้านนะแต่ จนใจครับ นี่คืออะไร โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> ไปแล้วครับ